ทีครูจะเริ่มแล้วกัน นะครับ
ครับ ขอเวลาตีเส้นแป๊บนึงครับ
อ้าว
ผมกำลังตีกรอบอยู่ครับ
คนที่เหลือล่ะไอ้มิ้นได้ยินเสียงครูไหมมิ้น
ได้ยินค่ะ
โอเคมีอุปกรณ์หรือเปล่า
ทำอุปกรณ์เหมือนได้นอนเลยครับจ่า
อืม ทำเยอะเกินไปเปล่าอุปกรณ์นี่ ไม่หลับไม่นอน
เอาไปเอาลิขสิทธิ์เพลงมานะ
ว่าอัศวินรัตติกาลครับผม
อ่ะ ตีกรอบตีกรอบรอเลย หนึ่งเซนติเมตรนะครับกรอบ
ครับผม
พี่ตาพี่ใช่ไหม อ๋อ โอเคเราก็พอหนักเงินปิวหมดแล้ว เดี๋ยวพี่ตาน้อง
ตีกรอบตีกรอบรอ
หมดแล้ว เร็ว เออกันกระทอด พี่เก็บตังค์ได้ไหม
บ๊ายบาย
โอยตังค์เฮ้ย
อ้าว
หยอกเล่นพี่จะเก็บตังค์
ใครไปบ่ายวะ
ยูโรครับ
มันไม่เจ็บ
ยังอยู่ครับยังอยู่
มาทักคุณโลก อีกใบหนึ่ง
อ่ะโอเคเดี๋ยวครูจะเริ่มเลยแล้วกันนะครับจะได้จบเร็วๆต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วเราเขียนภาพ ภาพ oblique นะครับภาพ oblique โดยเขียนกล่องสี่เหลี่ยมภาพ oblique ภาพ oblique ทบทวนนะครับ
ต้องตกที่ตัวเอง
อ่าเบาๆหน่อยลูกภาพ oblique ทบทวนนะครับมันกางแขนของแกน y เนี่ยมันกางกี่องศาครับ
สี่ห้า
โล
สี่สิบห้าครับ
สี่ห้าครับ
กี่องศานะครับ
กี่องศานะครับ
สี่ห้า
สี่สิบห้าองศาถูกต้องครับ
สี่สิบห้าองศาถูกต้องครับ
อ่าแล้วทีนี้ความแตกต่าง
อ่าแล้วทีนี้ความแตกต่าง
กับภาพ
กับภาพ
Isometric ก็คือภาพ oblique เนี่ย
isometric ก็คือภาพ oblique เนี่ย
มันจะเป็นภาพด้านหน้า
มันจะเป็นภาพด้านหน้า
นะครับ
ครูเสียงมันสะท้อนเสียงมันสะท้อน
รูปด้านหน้า ใครเปิดไมค์
ครูอะครับ ครูเปิดสองอันอะ
เอาเหรอ
ครูเปิดสองอันอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
หนึ่งสองสาม
ได้ยินไหม
เก้ามีใครไหม
ดีครับ
ค่ะ
มีไหมเก้า โอเคไม่มี
อ่าโอเค อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ ภาพ oblique นะครับแขนของแกน y เนี่ยแขนของแกน y มันจะกางสี่สิบห้าองศา แล้วด้านหน้ามันจะเป็นรูปด้าน รูปด้านหน้านะครับซึ่ง มันจะขนาน ขนานหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับซึ่งมันจะแตกต่างจากภาพ Isometric ภาพ Isometric ดูจากตัวอย่างนะครับ ภาพตัวอย่างกล่องสี่เหลี่ยมเห็นไหมว่าขาขามันเนี่ยจะกางกี่องศาครับ
สามสิบครับ
อ่า ขาสองข้างจะกางสามสิบองศา นะครับขาสองข้างเนี่ยจะกางสามสิบองศา แต่ Isometric มันจะกางแค่ด้านเดียวคือสี่สิบห้าองศาอ่าวันนี้จะมาเริ่มเขียนภาพ Isometric กันนะครับ iso Isometric M E T R I C Isometric นะครับเขียนกำหนดไว้ด้วยว่า สามสิบองศา นะครับ โอเค Isometric สามสิบองศาก่อนอื่นลากแกน x ก่อนกำหนดแกน x ก่อนนะครับ ลากแกน x เบาๆนะครับลากแกน x เบาๆแล้วเขียนกำกับเอาไว้แกน x นะครับ และแกน y คือตรงกลาง ลากเส้นแกน y ตรงกลางลากขึ้นไป นะครับแล้วกำหนดเอาไว้แกน y ทุกครั้งที่เห็นไหมมองเห็นไหม มองเห็นเส้นที่ครูเขียนไหมครับ ฮัลโหล
เห็นครับ
ไม่ค่อยเห็นครู
ไม่ค่อยเห็นครู
ไม่ค่อยเห็นเหรอ
ไม่
แป๊บนึงเปิดไฟก่อน
ไม่มีนะยี่สิบแปดมีไหม
ผมเห็นชัดครับ ผมเอาขึ้นจอใหญ่
ข้อต่อข้อต่อ ข้อต่อ
ไอ้ที่ไม่เห็นเนี่ย เราไม่ได้ปักหมุดใช่ไหมมันเลยเป็นจอเล็กหรือเปล่า
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
หรือเปล่าหรือเปล่า กิ่งเห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ
ใครที่ดูโทรศัพท์นะครับ double click สองครั้งที่หน้าจอ เขียนแบบของครูมันก็จะเป็นจอใหญ่ให้นะ
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
โอเค อ่าตอนนี้ได้แกน x แกน y หรือยัง
ได้แล้วครับ
ได้แล้วนะอ่ะมาเริ่มก่อนเริ่มจากขา ขาด้านขวามือของเราแล้วกันอ่ะนะครับ ล่างเส้นเบาๆขึ้นไปสามสิบองศานะครับจากจุดที่ตัดกันนะครับคือจุดศูนย์ศูนย์ นี่คือจุดศูนย์ศูนย์นะครับที่ปากกาขูด อันนี้ไว้นี่จุดศูนย์ศูนย์ของแกน x แกน y นะครับลากเส้นบางๆไว้ก่อน อ่าให้ให้เห็นเป็นเส้นของมัน ตั้งเส้นบางๆนะ อ่าเมื่อลากเส้นบางๆแล้วกำหนดให้มัน ยาว กำหนดให้มันยาว เอาสัก เจ็ดเซนติเมตร นะครับ โดยการเอาไม้บรรทัดทาบลงไป ที่จุดศูนย์ศูนย์แล้วก็จุดเอาไว้ตรงที่ เจ็ดเซนพอดี กำหนดความยาวของมันเจ็ดเซนแล้วก็ ลากเส้นนะครับ ลากเส้นมาเลย ให้ถึงจุดที่เรากำหนด อ่า มันลากมาเห็นไหม เห็นไหมครับ
ครับ
อ่าโอเค เมื่อลากแล้วนะครับเมื่อลากแล้ว ทำทีละด้านนะเมื่อลากแล้ว ให้ล่างเส้น ให้ล่างเส้นตรง แนวดิ่งนะครับ ของจุดเซนติเมตรเมื่อกี้นี้เมื่อกี้ยาวเจ็ดเซนนะ เจ็ด ซีเอ็ม นะครับความยาวเจ็ด ซีเอ็ม อ่าให้ล่างเส้นนี้ไปเบาๆก่อนให้เห็นแนวเฉยๆนะครับ แล้วก็จุดเอาไว้ จุดเอาไว้ที่เจ็ดเซนติเมตรเหมือนกัน รูปกล่องนี้จะเป็นรูปกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะอ่ะเมื่อจุดแล้วนะครับ เมื่อจุดแล้วให้นักเรียนลากเส้น ให้จุดชนจุดเลย นะครับ จุดชนจุดเลย อ่าโอเค เห็นไหม
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
เร็วไปบอกนะครับ อ่า ไม้ฉาก สี่เหลี่ยมเนี่ยต้องใช้เป็นสามสิบองศานะถ้าใครใช้ นะครับ มันจะมีสี่สิบห้ากับสามสิบ สี่สิบห้าจะเป็นตัวนี้ นะครับ สามสิบจะเป็นตัวนี้ นี่นะ องศามันจะต่างกันนะครับองศาจะต่างกัน อ่ามุมองศา จะเป็นสามสิบองศานะครับ ได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
โอเคอ่ะต่อไปจะเป็นเส้นตรงแนวดิ่ง ตรงจุดศูนย์ศูนย์นะครับกำหนดไปเหมือนกันเลย มันมีเส้นล่างอยู่แล้วนะครับเรากำหนดไปเลยเจ็ดเซนติเมตรเอาไม้บรรทัดทาบเลยแล้วก็จุดไปที่เจ็ดเซน อ่าเมื่อจุดได้แล้วนะครับเมื่อจุดได้แล้วล่างเส้นมาเลยทั้ง จุดเจ็ดเซนเนี่ยเอาลงมาถึงจุดศูนย์ศูนย์ อ่ะ ได้แล้วนะครับ เมื่อได้เส้นนี้แล้วนะครับต่อเนื่องเลยนะครับ ล่าง ล่างเส้นไม่ใช่ล่างขีดเส้นนะครับของจุดนี้ กับจุดนี้ ให้มันชนกันเลย ชนเลยอ่ามันจะมีความยาวเท่ากันองศาที่เท่ากันนะครับสังเกตว่าว่าเส้นล่างกับเส้นข้างบนนะครับความเอียงขององศาจะเท่ากันและยาวเท่ากัน นะครับ ด้านนี้สูงเจ็ดเซน ซี เอ็ม ด้านนี้ก็ยาวเจ็ดเซนเหมือนกัน ซี เอ็ม อันนี้ก็เจ็ด ซี เอ็ม นะครับนี่ ถ้าเป็นภาพด้านเราได้ด้านละหนึ่งด้านตอนนี้ ทันไหมเอ่ย
ทันครับ
ทันค่ะ
โอเค ถ้าทันไปด้านต่อไปเลย นะครับเมื่อกี้เราใช้ไม้ฉากในด้านนี้ทีนี้วิธีการอีกด้านหนึ่งเราแค่หมุนสลับ หมุนสลับด้านไม้ฉากนะครับ หมุนสลับด้านไม้ฉาก
ครับ
นี่ นะครับมันจะเป็นถ้าใครมีอุปกรณ์มันจะง่ายนะครับมันจะทำทีเดียวเลย ถ้าใครใช้ครึ่งวงกลมนักเรียนจะต้องวัดองศาก่อนต้องจุดก่อนแล้วก็ลากไปนะครับอ่ะทำเหมือนเดิมล่างเส้นเบาๆนะครับล่างเส้นเบาๆให้เห็นเส้นล่างก่อน กำหนดจุดทีนี้กำหนดจุดเจ็ดองศาเหมือนกัน ไม่ใช่เจ็ดองศาเจ็ดเซนเจ็ดเซน
เจ็ดเซน
เจ็ดเซนนะครับเจ็ดเซน เจ็ดเซนติเมตร จุดเอาไว้
อยู่แล้วครับ
อ่าใครเข้ามาใหม่ใครเข้ามาใหม่เอ่ย วี เอ็น เอ็น นี่ใครเนาะ
ฟ้ารุ่งครับฟ้ารุ่ง
ครับ
อ่าฟ้าเข้ามาใหม่ตามให้ทันนะครับวันนี้เขียน Isometric อ่ะเมื่อได้เจ็ดแล้วนะครับเมื่อได้เจ็ดแล้วลากลาก ลากเส้นจากจุดศูนย์ศูนย์เหมือนเดิมนะครับจากจุดศูนย์ศูนย์ไปหาจุด ที่เรากำหนดไว้เจ็ดเซนเมื่อกี้นี้
จ้า โอเคจ้า
อ่ะเราก็จะได้อีกเส้นละ นะครับได้อีกเส้นทำเหมือนกันตอนนี้เราจะล่างเส้นแนวดิ่ง นะครับ เราจะล่างเส้นแนวดิ่งเอาไว้ที่จุดนี้เมื่อกี้นี้ที่เรากำหนดนะครับล่างเส้นแนวดิ่งเอาไว้ แล้วก็กำหนดเหมือนกันนะครับกำหนดขึ้นไป เจ็ดเซน กำหนดขึ้นไปเจ็ดเซนจุดเอาไว้นะครับจุดเอาไว้ เมื่อจุดแล้วนะครับ สังเกตว่าทุกครั้งครูจะเอาไม้ฉาก เอามาทาบกับ T scale เห็นไหมครับ เพื่อให้ฉากมันเท่ากันทุกครั้งนะครับเห็นไหม ไม่ใช่ว่ากำหนดแล้วเราก็ไปขีดตรงนี้เลย มันจะเบี้ยวนะครับเวลาเราขีดอาจจะมีแรงกดของปากกาหรือดินสอเนี่ยมันจะทำให้ อ่าไม้ฉากเบี้ยวได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาไม้ฉากมาทาบไว้นะครับทาบไว้กับ T scale มันจะไม่ไปไหน เวลาเลื่อนก็เลื่อนแบบนี้เลย นะครับอ่ะ ลากขึ้นไปหาจุดนะครับยาวเจ็ดเซนเหมือนเดิม อ่าเมื่อได้แล้วเมื่อได้แล้วลากเส้นจุดชนจุดเลย นะครับ อ้าวเห็นไหมครับ องศาจะเท่ากัน สามสิบองศาเหมือนกัน ยาวเจ็ดเซนเหมือนกัน สูงเจ็ดเซน อันนี้ก็เจ็ดเซน อ่า ใกล้แล้วทีนี้ง่ายนิดเดียว ใครตอบครูได้ว่าเหลืออีกกี่เส้นจะเสร็จสมบูรณ์
สองครับ
ถูกต้องครับ ลากเลยครับ ถ้าใครมีเครื่องมือนะนี่ ใช้เครื่องมือลากเลย ลากเส้น เดี๋ยวก่อน นะครับ ลากเส้นล่างไป เส้นล่างไปก่อนลากไปเลยนะครับ ล่างไป อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกัน นะครับสังเกตว่าวางอยู่ตรงนี้นี่ ไม้บรรทัดมันไม่ถึงนะครับ มันไม่ถึงจุดให้เลื่อน T scale ขึ้น เลื่อน T scale ขึ้นแล้วก็เลื่อนไม้บรรทัดเอา อ่าไม้ฉากตอนนี้ ล่างไป เราจะเห็นนะครับจะเห็นจุดที่มันตัดกัน นี่เราจะเห็นจุดที่มันตัดกันพอเห็นแล้วนะครับล่างจากจุดที่ตัดกันมาหาเส้น มาหาจุดตรงนี้เลยเนี่ย จุดที่มันสูงเจ็ดเซนเนี่ย ล่างมาเลย หนึ่งด้าน นะครับ และอีกด้านหนึ่งทำเหมือนกัน เสร็จเรียบร้อยนะครับ ภาพ Isometric กล่องสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ความยาว เจ็ด เซนทุกด้านนะครับ เจ็ด ซีเอ็ม ทุกด้าน ทันไหมทันไหมลดเสียงหน่อยลูกทันไหมทันไหมเมียนเป็นไงเมียน
ได้ค่ะ
ได้นะครับ กิ่งเป็นไงกิ่งได้ไหมกิ่ง
มันก็ได้อยู่ครูแต่ว่าหนูไม่มีเครื่องมือหนูไม่รู้ว่ามันเบี้ยวไหมอ่ะ
อ่า
ก็ไม่เบี้ยวนะ
ถ้าไม่มีเครื่องมือนะ ให้กิ่งสังเกตอย่างนี้ กิ่งสังเกตว่าด้านนี้กับด้านนี้เห็นไหมเส้นสองเส้นนี้ มันขนานกันไหมนะครับ มันขนานกันหรือเปล่า ถ้ามันขนานกันแสดงว่าถูกต้องแล้ว องศาถูก เส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกันไหม ถ้าขนานกันถูก อันนี้เหมือนกัน เห็นไหมครับ เส้นในแนวเดียวกัน ถ้ามันขนานกันแสดงว่าถูกต้องนะครับ อ่า ถูก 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 อ่า โอเค ถูกต้อง
ต้อง
ใช้ของผมไม่เป็นเป็นเหมือนคนอื่นเลยครับ
ไหนโล
ไอ้เรามันเป็นยังไงวะ
โลโชว์ดิ โลโชว์หน่อย อ่า ของเตอร์ถูกต้องนะ ของเตอร์ ของเตอร์ถูกนะครับ
เออกำลังรอเลย
ถูกนะครับ
กำลังรอเลยแปลกไปหน่อย
อ่า ส่วนฟ้าส่วนฟ้า
อ่าส่วนฟ้าส่วนฟ้า
ฟ้าเข้ามาทีหลังฟ้าดูย้อนหลังได้นะเดี๋ยวครูจะเอาทีวีด้วยให้
ฟ้าเข้ามาทีหลังฟ้าดูย้อนหลังได้นะเดี๋ยวครูจะเอา ด้วยให้
ทำไมเสียงสะท้อน
ทำไมเสียง
ทำไมเสียงครูมัน
เวลามีคนเปิดไมค์น่ะเสียงจะสะท้อน อ่ะ อันนี้ของใครเนี่ย
ครับผมครับครับผมครับผม
โลเหรอ เห็นไม่ชัดเลย แป๊บนึงนะโล ทำไมกูมองของโลไม่ชัดเนี่ย นะ มันไม่ขนานกันนะโลนะ เห็นไหม เติมเส้นให้มันชัดกว่านี้หน่อยโล เติมเส้นหลักให้มันเข้มขึ้นครับ ได้ยินไหมโล รอ
ได้ยินครับกำลังเติมครับ
อ่าเติมเส้นหลักนะครับเส้นหลักคือเส้นนี้เห็นไหม ไล่ตั้งแต่จุดศูนย์ศูนย์เนี่ยขึ้นแกน y แกน x นะครับ แกน y นี่ขึ้นไปหนึ่งเส้น เติมเส้นหลักให้มันเข้มเลย นะครับ ส่วนเส้นล่างนะครับเส้นล่างเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าเราสุดท้ายแล้วในการเขียนแบบเนี่ยเราจะลบทิ้งอยู่แล้วนะครับเราจะเหลือเส้นหลักเอาไว้ อันนี้คือวิธีการเขียนแบบล่างเฉยๆนะเพราะขั้นตอนสุดท้ายเราจะต้องลงปากกาหมึกซึม สีดำนะครับเราจะต้องลงปากกาหมึกซึม ปากกาหมึกซึมเราจะลงในกระดาษไข นะครับมันจะมีแบบไขแบบกระดาษ บูฟ แบบไขนี่เอาไว้เป็นแบบจริงๆนะครับ แสดงว่าได้กันแล้วทีนี้เสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนตีช่องเหมือนเดิมเลยตีช่องเหมือนเดิม ตีช่องไว้ด้านขวามือหรือซ้ายมือก็ได้นะครับแต่ เขาจะนิยมไว้ขวามือนะ ตีช่องเอาไว้เขียนชื่อนะครับ ปกติแล้วช่อง ความสูงจะอยู่ที่ครึ่งเซนหนึ่งเซนนะครับ ความห่างของช่องนะ อ่าเขียนชื่อลงไป เสร็จแล้วหรือยังเสร็จกันหมดยังเนี่ย นะครับมห้าทับ สองเลขที่ ภาพอะไรวันนี้เขียนภาพอะไรเขียนลงไปด้วยนะครับภาพ Isometric I S O M E T R I C Isometric ของใครเขียนเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาใน Google Classroom เลยก็ได้เดี๋ยวครูจะเข้าไปตั้งหัวข้อไปให้นะครับเรียนก็ ส่งมาเลย ส่วน ส่วนภาพ oblique นะ ใครที่ยังไม่ส่งนะครับมีคลิปย้อนหลังอยู่ในนั้นนั่นแหละอยู่ในอยู่ในใบงานใน Classroom นะเข้าไปดูนะครับ
ทำเสร็จก็ถ่ายรูปส่งที่มาครูอันเก่าอ่ะ
ใช่ครับเหมือนกันครับก็ถ่ายรูปส่งมา ถ่าย ชัดๆหน่อย ให้มองเห็นหน่อย อ่ะ โอเคสรุปนะครับสรุปวันนี้นะครับการเขียนภาพ Isometric ก็เขียนเหมือนกันกับภาพ oblique เลยเพียงแค่ต่างกันที่ภาพ oblique มีกี่ขาภาพ oblique กี่ขาครับ ใครที่เรียนแล้วสัปดาห์ที่แล้ว
ใครที่เรียนแล้วสัปดาห์ที่แล้ว
สองขาครับ
oblique กี่ขา
สองครับ
สองขาก็ถูกแต่ต่างกันที่อะไรครับ
ที่หน้าครับเอ้ยที่ด้านด้านข้างครับ
องศาหรือเปล่า
มันมีหน้าเดียวครับ
องศา
องศา
นะครับต่างกันที่องศา
นะครับต่างกันที่องศา
oblique สี่สิบ
มัวแล้ว
oblique สี่สิบห้า
ห้า Isometric
ไอโซเมตรสามสิบ
สามสิบ โลปิดไมค์หน่อยมันสะท้อนของครู
ลบปิดไมค์หน่อยมันสะท้อนคุณครู
อ่านะครับทบทบทวนแล้วนะครับ Isometric สามสิบองศานะครับมีสอง มีสองแกนขาที่กางออกไปโดยจะมีองศาที่เท่ากันนะครับสามสิบองศาทั้งสองด้านส่วน Isometric จะมีสองแบบนะครับเอ้ยไม่ใช่ oblique จะมีสองแบบ สี่สิบห้าองศาแบบขาเดียวนะครับกับสี่สิบห้าองศาแบบสองขานะครับซึ่งองศาถ้าสองขาจะต้องกางสี่สิบห้าเท่ากัน นะครับ ในสัปดาห์ต่อไปครูจะพาเขียนภาพ Isometric แบบที่มีความลึกความ เว้า มีสัดส่วนที่เว้าเข้าไป นะครับมีรูปทรงที่ บิดเบี้ยวไปจากเดิมที่ไม่ใช่รูปทรงเลขาคณิตที่มีรูปแบบตายตัว นะครับจะมีการเจาะ กลวงเข้าไป นะครับ เจาะซ้ายเจาะขวาโผล่หน้าโผล่หลังเดี๋ยวเราจะมาทำกัน นะครับแล้วไล่ต่อจากนั้นก็จะเป็นการเขียนภาพด้าน นะครับการเขียนภาพด้าน เริ่มไปทีละ step step นะครับ พอหลังจากนั้นพอเราเขียนได้แล้วมันก็จะเป็นการเขียนภาพ perspective นะครับ perspective อ่าเดี๋ยวเราจะเรียนกันไปเรื่อยๆนะครับอยู่ในเกี่ยวกับการออกแบบของเรานี่แหละ ซึ่งเราจะออกแบบ interior ให้ได้นะครับ ออกแบบ interior ให้ได้ เทอมสองเนี่ยต้องแอบออกแบบภายในให้ได้นะครับเขียนแบบภายในให้ได้ ใครที่ทำได้ก็จะเป็นความรู้ติดตัวสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับไปเป็นนักออกแบบเป็นสถาปนิกได้เป็นวิศวกรได้นะครับ อ่ะมีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ยวันนี้
ไม่ครับ
มีไหมครับ มิ้นโชว์หน่อยมิ้นโชว์งานหน่อยมิ้น
ไม่ค่ะ
ยังอยู่ไหม
ผมรู้แล้วครับทำไมทำไมผมของผมเบี้ยว
ของของหนูมันไม่เท่ากันนะคะเลยแก้ใหม่
อ่าโอเคแก้แล้วส่งมานะครับแก้แล้วส่งมา
ค่ะ
เอาว่าไงโลทำไมถึงเบี้ยว
เออไอเส้นตรงฐานนะครับไอตรงที่ครูเอาไม้บรรทัดวางครับผมไม่ไม่ไม่มันไม่ตรงครับ มันเฉียงลง
อ๋อขีดไม่
อ๋อขีดไม่
ครับขี่ไม่ตรงครับ
โอเค
โอเค
เพราะฉะนั้นถึงต้องมีเครื่องมือ
เพราะฉะนั้นต้องมีเครื่องมือ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเครื่องมือครู
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเครื่องมือครู
กำลังสั่งให้นะครับ
กำลังสั่งให้นะครับ
เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเรียกพวกเรามามารับ
เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเรียกพวกเรามามารับ
ขอบคุณครับผม
ค่ะ
อ่ะโอเค
อ่ะโอเค
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
นะครับทบทวนไปแล้ว oblique Isometric
นะครับทบทวนไปแล้ว oblique Isometric
ลบปิดไมค์หน่อยโล
ลบปิดไมค์หน่อยโล
อ่านะครับทบทวนไปแล้วแล้วก็ เอางานเก่ามาส่งครูก็ถ่ายรูปชัดๆนะครับ อย่าลืมตีกรอบนะครับเขียนชื่อแล้วก็ ชื่องานอันสุดท้ายนะครับมีสามบรรทัด แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาอยู่ใน Google Classroom ทีนี้ อ่า รายวิชาทัศนศิลป์พื้นฐานที่ที่เรียนกับครูวันอังคารเนี่ย เอาเป็นว่าครูสอนวันพุธเสร็จนะครับครูจะส่งลิงก์แล้วให้พวกเราเนี่ยเข้าไปดูย้อนหลังดีกว่าเนาะ โอเคไหม
จังได้ก็ได้จังได้ก็ดี
อ่าแล้วก็ทำงานส่งด้วยเพราะว่างานศิลปะของพวกเราเนี่ยมันจะเยอะกว่าห้องอื่นเพราะว่าเราเรียนกับครูสองรหัสนะครับ มีการออกแบบแล้วก็ทัศนศิลป์พื้นฐานด้วยเพราะฉะนั้นพยายามเคลียร์งานนะครับ พยายามเคลียร์งาน ก็ถ้ามันเยอะเกินไปครูก็จะไม่ให้ห้องเรา นะเพื่อเป็นการลดภาระงานให้นักเรียนด้วย ดีไหม
ดีค่ะ
ดีครับดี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 
โอ้ นึกว่าจะไม่ตอบแล้วนึกว่าจะไม่ตอบ อ่ะโอเคโอเคทีนี้ ลองถามพวกไอโลเอ้ยไม่ใช่พวกไอสันพวกไอกิจลักษณ์ให้หน่อยว่าถ้าไม่เข้าเรียนออนไลน์เนี่ย จะเอางานส่งครูยังไงจะมารับใบงาน หรือว่าจะทำย้อนหลัง นะฝากถามด้วยแล้วก็ช่วยแจ้งครูในกลุ่มด้วยนะครับ โอ
ผม
เดี๋ยวดึง
เคไหม
ติดต่อกิจ
มันเข้ากลุ่มกันได้ครู
ติดต่อกิจไม่ได้เลยครู
กิจลักษณ์เนี่ยมันมาโรงเรียนประจำแต่ว่ามันมาเล่นเกมอย่างเดียวอย่างเดียว
ผมติดต่อไอ้กิจได้ครับแต่ติดต่อเฉพาะมันมันตอนเล่นเกม
เออนั่นแหละมันเล่นแต่เกม
เออนั่นแหละมันเล่นในเกม
แล้วก็ดึงมันเข้ากลุ่มด้วยมันจะได้จำทัน
วิชานี้มันก็ไม่มาเอางาน
เออ เอายังไงก็ดึงมันเข้ากลุ่มด้วยนะครับสองคนเนี้ย เผื่อเขาจะจะทำงานย้อนหลัง ส่งด้วยนะครับ
ค่ะ
โอเคเอาสำหรับวันนี้ถ้าไม่มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับเหมือนเดิมอุปกรณ์เตรียมเหมือนเดิมนะครับ โอเคสวัสดีครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
แปะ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 
ครับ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 
<laughs>